อะไรที่เป็นความชั่วร้ายนะครับ อะไรที่เป็นมารศาสนา แต่กลับมีผู้ที่สนับสนุนอย่างมากมาย เพราะว่าในปัจจุบันนี้โลกปัจจุบันนี้เป็นโลกโซเชียลที่ส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอัปมงคลในสิ่งที่เป็นเรื่องของความชั่วร้าย บรรดากลุ่มลัทธิมารศาสนากำลังแผ่กระจายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้คำสอนพระไตรปิฎกนั้นไปในทางที่ผิดเพี้ยน
หลังออกมาผ่าดวงวิกฤตในหลาย ๆ ด้าน ล่าสุดซินแสเข่งออกมาผ่าดวงวิกฤตศาสนาประจำชาติไทย ซึ่งศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ช่วยในเรื่องของความเป็นมงคล เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้คนไทยได้รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ในส่วนของการที่มีบุคคลที่ไม่หวังดี มีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่ผิดเพี้ยน แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดในเรื่องของศาสนา อะไรที่เป็นความชั่วร้ายที่เป็นมารศาสนา แต่กลับมีผู้สนับสนุนอย่างมาก พร้อมบอกว่าโลกปัจจุบันนี้เป็นโลกโซเชียลที่ส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอัปมงคลก็จะสนับสนุนกัน แต่สิ่งที่ดีๆนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมาก บรรดากลุ่มลัทธิมารศาสนากำลังแผ่กระจาย ให้คำสอนพระไตรปิฎกไปในทางผิดเพี้ยน ขอให้คนไทยระมัดระวังกันไว้
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะพาดวงวิกฤตนะครับไปถึงศาสนาที่ประจำชาติของชาติไทย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในธงไตรรงค์นั้นมีอยู่ด้วยกัน3สีก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้ศาสนาจึงเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ช่วยในเรื่องของความเป็นมงคลให้บังเกิดขึ้นในการปฏิบัติเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้คนไทยนั้นได้รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ แต่ในส่วนของการที่มีบุคคลที่ไม่หวังดีนะครับ มีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่ผิดเพี้ยน แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดในเรื่องของศาสนาในบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่เป็นความชั่วร้ายนะครับ อะไรที่เป็นมารศาสนา แต่กลับมีผู้ที่สนับสนุนอย่างมากมาย เพราะว่าในปัจจุบันนี้โลกปัจจุบันนี้เป็นโลกโซเชียลที่ส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอัปมงคลในสิ่งที่เป็นเรื่องของความชั่วร้ายก็จะสนับสนุนกัน แต่สิ่งที่ดีๆนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ ในปัจจุบันนั้นจึงเป็นเช่นนี้มาโดยตลอด บรรดากลุ่มลัทธิมารศาสนากำลังแผ่กระจายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้คำสอนพระไตรปิฎกนั้นไปในทางที่ผิดเพี้ยน ก็ขอให้คนไทยนะครับ ได้ระมัดระวังกันไว้
ทั้งนี้ซินแสเข่งยังบอกอีกว่าความจริงแล้วคนไทยเป็นบุคคลที่รักในศาสนา มีจิตใจที่อ่อนไหวและต้องการจะพึ่งศาสนาในทางจิตใจ การปฏิบัติสมาธิก็ดี แต่ในคำสอนของผู้ที่ไม่รู้จริงแล้วทำให้เกิดความมโนภาพขึ้น สร้างความผิดเพี้ยนในศาสนา มองว่าสำนักพุทธควรเข้ามาแก้ไขเร่งด่วน รวมถึงพม.ด้วยที่ต้องเร่งดูแลเรื่องการนำเด็กมาใช้ประโยชน์ และสอนเด็กในทางผิดเพี้ยน
ความจริงแล้วนะครับ คนไทยของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ มีความรักในศาสนา และ คนไทยก็เช่นเดียวกัน ซึ่งมีจิตใจที่อ่อนไหว และพร้อมกันนั้น คนไทยก็ยังเป็นคนที่ ต้องการที่จะหวังพึ่งศาสนาในทางจิตใจ ในบางครั้งคนเรามีความทุกข์คนเรามีความ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตนเองนั้นอึดอัดไม่สบายใจ ก็จะพึ่งศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การปฏิบัติในเรื่องของสมาธิก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในคำสอนของผู้ที่ไม่รู้จริง แล้วก็ทำให้เกิดความมโนภาพเกิดขึ้น สร้างความผิดเพี้ยนในศาสนา วงการศาสนานั้นจริงๆแล้วสำนักพุทธควรจะมีบทบาทในการที่จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน และพร้อมกันนั้นพัฒนาสังคมด้วยเช่นเดียวกัน ที่จะต้องเข้ามาร่วมมือในเรื่องของการขจัด บรรดากลุ่มผู้ที่ นำเด็กมาใช้ประโยชน์ แล้วก็สอนเด็กไปในทางที่ผิดเพี้ยน ความจริงแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของพ่อแม่ที่สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้มี รายได้และผลประโยชน์เกิดขึ้นกับครอบครัว แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้คำนึงถึงตัวเด็กเลยนะครับว่าเด็กนั้นจะไปในทิศทางไหน และจะมีการศึกษาอย่างไร นอกจากว่า จะใส่สิ่งที่เป็นความคิดที่ผิดเพี้ยนเข้าไป แล้วทำให้เด็กนั้นหลงทางไปในที่สุดครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ